แน็กชาลีเปิดใจครั้งแรก เคลียร์ดราม่าครอบครัว กามินและผู้จัดการ พร้อมเผยสถานะหัวใจล่าสุด แน็กชาลีชื่อนี้ที่หลายคนรู้จักกันดีในฐานะนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ ผู้ที่มักสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนๆ ผ่านบทบาทที่เขาแสดงและตัวตนที่ดูสบายๆเป็นกันเอง แต่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เขาต้องเผชิญกับกระแสดราม่าที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นมรสุมชีวิตที่ถาโถมไม่หยุดหย่อน ตั้งแต่ประเด็นครอบครัว ความสัมพันธ์กับอดีตคนสนิท ไปจนถึงปัญหากับผู้จัดการส่วนตัว ล่าสุดแน็กได้เปิดใจพูดถึงทุกประเด็นในรายการดังอย่างแฉ พร้อมเคลียร์ข้อสงสัยและความเข้าใจผิดต่างๆแบบหมดเปลือกดราม่าครอบครัวเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทำให้ชื่อของแน็กถูกพูดถึงในแง่ลบมากที่สุด โดยเฉพาะเรื่องเปียโนที่ถูกกล่าวหาว่าแน็กทวงคืนจากหลานชาย ทั้งที่เคยเป็นของขวัญที่เขามอบให้ หลายคนตั้งคำถามถึงความเหมาะสมและข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ แน็กเล่าถึงเหตุการณ์นี้ด้วยความเจ็บปวดว่า เขาไม่เคยทวงเปียโนหรือของใดๆคืนจากหลานเลย แต่เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาไปที่บ้านของพี่สาว และพบว่าเปียโนที่เคยให้หลานตั้งอยู่อย่างไม่ได้ใช้งาน แถมยังถูกตัดสายไฟจนไม่สามารถใช้งานได้ เขาจึงถามหลานว่าให้น้าช่วยเอาไปซ่อมให้ไหม ซึ่งพี่สาวกลับบอกว่ามันรกบ้าน เขาจึงนำเปียโนกลับมา แน็กยืนยันว่าเขาไม่ได้มีเจตนาทวงของคืน และไม่คิดว่าเรื่องเล็กๆเช่นนี้จะกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เขาถูกเข้าใจผิด นอกจากเรื่องเปียโน แน็กยังถูกกล่าวหาว่าเอาเปรียบพี่สาว และไม่ช่วยเหลือครอบครัวตามที่ควรจะเป็น พี่สาวของเขาระบุว่าเธอเคยยอมสละเงินเดือนที่สูงถึงหกหลักเพื่อมาดูแลแน็ก แต่กลับไม่ได้รับความใส่ใจหรือความยุติธรรมจากน้องชายของตัวเอง แน็กตอบข้อกล่าวหานี้อย่างหนักแน่นว่า ความจริงไม่ได้เป็นไปตามที่พี่สาวพูด ถ้าคุณมีเงินเดือนหกหลักจริงๆ คุณจะยอมออกมาทำงานกับผมจริงเหรอ ตอนนั้นคุณยังอยู่บ้านผม ไม่มีงานทำ ผมดูแลทุกอย่าง ผมไม่เคยให้พี่สาวเป็นเงินเดือนเลย แต่ผมก็แฟร์ที่สุดแล้ว ผมให้ทุกอย่างเท่าที่ผมจะให้ได้ เขาเล่าด้วยความรู้สึกผิดหวังว่าเขาทำดีที่สุด ในฐานะคนคนหนึ่งแล้ว แต่กลับถูกพี่น้องมองในแง่ลบ จนเขารู้สึกว่าไม่อยากมีพี่น้องอีกต่อไป อีกหนึ่งดราม่าที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแน็กและอดีตคนสนิทอย่างกามิน ซึ่งเป็นคู่หูที่เคยร่วมงานและมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก การแยกทางครั้งนี้ไม่ได้จบลงอย่างสงบ เพราะมีข่าวลือว่าแน็กไม่จ่ายเงินค่าตอบแทนให้กามินครบถ้วน แน็กปฏิเสธข้อกล่าวหานี้อย่างหนักแน่น และยืนยันว่าเขาแฟร์เรื่องเงินเสมอ ผมทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ผมสร้างตัวเอง และสร้างเขาขึ้นมาด้วยตัวเอง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขา ผมดูแลเต็มที่ เรื่องที่บอกว่าผมไม่จ่ายเงิน มันไม่จริงเลย ทุกบาททุกสตางค์เขาได้รับอย่างเสมอภาคแน่นอน ผมยังเคยเอาเงินของตัวเองไปจ่ายให้ก่อนด้วยซ้ำ เพราะผมเข้าใจว่าเราทำงานด้วยกัน ผมแฟร์ที่สุดแล้ว แน็กเล่าด้วยความจริงใจว่า การแยกทางครั้งนี้เกิดจากปัจจัยหลายอย่างที่เขาไม่อยากพูดถึง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเพิ่มเติม ดราม่าเรื่องผู้จัดการส่วนตัวก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น ที่ดึงดูดความสนใจของสื่อและผู้คนในโลกออนไลน์ แน็กถูกกล่าวหาว่าเขาลดเงินเดือนพนักงานและผิดสัญญากับผู้จัดการของตัวเอง อย่างไรก็ตามแน็กปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้ และชี้แจงว่าเขาไม่เคยมีสัญญาใดๆกับผู้จัดการเลย ผมไม่เคยตกลงเรื่องการเปลี่ยนจากการจ่ายค่าตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์มาเป็นเงินเดือน และผมไม่เคยลดเงินเดือนใคร ทุกอย่างที่ออกมาเป็นข่าวมันไม่ใช่ความจริง แน็กเล่าว่าเขาพยายามทำทุกอย่างให้แฟร์ที่สุด แต่เมื่อเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของเขา เขาจึงตัดสินใจที่จะดำเนินการทางกฎหมายเพื่อความยุติธรรม ผมไม่ใช่คนดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยอมรับ แต่ผมทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้ว ผมแฟร์กับทุกคนเสมอ และเชื่อว่าทุกคนที่เคยร่วมงานกับผมจะรู้ถึงจุดนี้ดี เมื่อพูดถึงเรื่องหัวใจ แน็กยอมรับว่าเขายังโสดและไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ในตอนนี้ เขาเล่าถึงมุมมองความรักของตัวเองว่า ผมคงตามใจทุกคนไม่ได้ที่จะให้คบคนนี้คนนั้นตามที่คนอื่นบอก ทุกอย่างมันต้องเป็นการตัดสินใจของผมเอง ผมต้องมีเวลาเรียนรู้และผูกพันกับใครจริงๆถึงจะพร้อมที่จะมีใครใหม่ ตอนนี้ผมยังไม่พร้อม เพราะผมยังมีหลายเรื่องที่ต้องจัดการในชีวิตก่อน การออกมาเปิดใจของแน็กในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยคลี่คลายข้อสงสัย และความเข้าใจผิดในหลายประเด็น แต่ยังสะท้อนถึงมุมมองและความตั้งใจของเขาที่จะก้าวผ่านมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ แน็กกล่าวทิ้งท้ายว่าเขาจะเดินหน้าทำงานเพลงและจัดการทุกปัญหาให้จบลง พร้อมแสดงความขอบคุณต่อแฟนคลับที่สนับสนุนเขามาตลอด ผมขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่เคียงข้างผม ผมจะพยายามอดทนและทำให้ดีที่สุด ผมไม่สมบูรณ์แบบ แต่ผมเชื่อว่าความตั้งใจจริงของผมจะทำให้ผมก้าวผ่านทุกอย่างไปได้ เรื่องราวของแน็กชาลีในครั้งนี้เป็นบทเรียนที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง และการยืนหยัดในความจริงของเขา แม้จะต้องเผชิญกับดราม่ามากมาย แต่เขายังคงมองไปข้างหน้า และพยายามทำให้ชีวิตและงานของเขากลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ทุกความท้าทายที่ผ่านเข้ามาคงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นโอกาสที่เขาจะเรียนรู้และเติบโตอย่างมั่นคงในอนาคต